เทเลยลูกว้าว
โอ้โห
นี่ปลามาแล้ว
โอ้โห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 มาแล้วมาแล้ว โอ้ยเททีเดียวหมดเลยเหรอลูก พอก่อนพอก่อน พอก่อนปลากินไม่ทัน
ดูก่อนดูก่อน
พอก่อนพอก่อนปลากินไม่ทันลูก พอก่อนพอก่อนปลากินไม่ทัน อุ้ยตัวใหญ่มาก
เต่ากินไม่ทัน
เต่ากินไม่ทัน
เต่ากินไม่ทันครับลูก
ปลากินไม่ทัน
อาปากยังใหญ่อ่ะ อือหือ
เต่ามันจะมาหาแต่นิ้วปลานี่แหละ
อืม
อาปาครับจะให้นม
ครับลูก
เต่าเริ่มเลย
เต่าเบอเริ่มเลย
ไม่ต้องการต้องการ
ไม่ต้องการอะไรครับ
ไม่ต้องการ ต้องการ
เดี๋ยวยกขาขึ้นนี่แม่ปาดให้ ปาดให้ปลากินก่อน ขา ข้างนึง นี่ ใหญ่มาก หมดแล้ว อันนี้เขาไม่ได้เรียกให้อาหารปลานะลูก เขาเรียกว่าเทอาหารปลา ว้าวเปียกวันนี้แหละ นนกินน้ำส้มไหมเดี๋ยวแม่เอาให้ดูปลามันดูปลามันดูขนมเข้าไป เห็นไหม นู่นนู่นนู่น ดูปลามันดูดเข้าไปนู่น นี่ปากปลาเนี่ย
ป๊าป๊าครับ
ครับ เต่าลูกเต่า ก็จะจับ
เต่าเดินให้เราหน่อยครับ
โอ้นี่ไงเต่าลูก
นนจะจับเตาเหรอ
จับรูปหลังนี่ รูปหลังรูปหลัง
เดี๋ยว จับไม่ได้แล้วลูกตัวใหญ่เกิน ตัวใหญ่มากจับไม่ได้
ยกไม่ขึ้นอ่ะ10 กิโลแล้วมั้ง
ตัวใหญ่มากยกไม่ขึ้นลูก ตัวใหญ่มากเลย ตัวหนึ่งน่าจะเป็นหลายกิโล นี่เต่าตัวใหญ่ ว้าว เต่าตัวใหญ่ 4 ถุงแป๊บเดียวหมดเลย น้ำส้มแม่เดี๋ยวแม่เอาให้
มันใหญ่
มันใหญ่มันจับไม่ถึง
ลูบหลังลูบหลังลูก
จับ
ถึงแล้ว
มัน ใหญ่
ลูบหลังลูบหลังลูก
ลูกตาหู
ลูกเต่า ชอบ
อันนี้ไม่ใช่ลูกเต่าลูกโอ้ไปแล้วลูกมันไปแล้วมันไม่ถึงแล้วไปแล้ว
ตอน เขาเล็กๆเขาเคย เหยียบหลังเลยนะตอนอยู่สวนนู่นน่ะ ขึ้นบนนี่แหละ
ไม่ถึงแล้วลูกมันไกลเดี๋ยวตกน้ำ เดี๋ยวเต่ามันตดใส่นะ
พอได้จับแล้วยิ้มเลย
มันเต่ามันใส่นะ
อย่าข้างหน้าอย่านะ มันเดี๋ยวมันยืดหัวมานะ
รู้แล้วเดี๋ยวมาหันหลังให้ก่อนนะ
<laughs> ชอบ
นนชอบเต่าเหรอ
ใช่
เดี๋ยว อันนี้มัน ไม่ถึงแล้วลูกไม่ถึงแล้วไปไม่ถึงแล้ว นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
ไป ใส่ ใส่ ปี ยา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 
ชอบเหรอ นนชอบเต่าเหรอครับ
ยายาย
มาอีกแล้ว
ยายายา
เดี๋ยวก็ตกน้ำ เดี๋ยว
อืม